สวัสดีครับ วันนี้ทาง mdsoft นะครับ ก็จะมาสอนการอัปเดตเวอร์ชัน Google Chrome กันนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่ใช้งานโปรแกรม MDRental นะครับบนระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ ผ่านตัว iPad นะครับ เนื่องจากตัวโปรแกรมนะครับ ก็จะรองรับในการแสดงผลผ่านตัว Google Chrome แล้วก็ตัว Firefox นะครับ เพื่อการใช้งานที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ทางทีมงานก็จะแนะนำให้ลูกค้านะครับ อัปเดตเวอร์ชันของแอปพลิเคชันนะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุด ซึ่งสำหรับวิธีการขั้นตอนนะครับผมสำหรับการอัปเดตเนี่ยก็จะสามารถทำตามวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เราเข้ามาดูในส่วนของตัวเวอร์ชันของ Google Chrome ก่อนนะครับ ว่า เป็นเวอร์ชันเป็นปัจจุบันหรือยังนะครับผม ซึ่งเราสามารถที่จะเข้าไปดูในหน้าของตัว App Store นะครับผม โดยการที่เราจะเข้าไปยัง App Store เนี่ยครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปใน หน้านี้ได้เลยนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ App Store ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราค้นหาคำว่า Google Chrome นะครับ หรือถ้าลูกค้าใช้เป็น Firefox ก็พิมพ์เป็น Firefox นะครับสำหรับ Google Chrome เนี่ยครับ ก็พิมพ์ลงไปนะครับ ในส่วนของตัว จะมีให้อัปเดตนะครับ ให้ลูกค้ากดอัปเดตเข้าไปนะครับ ถ้าระบบแจ้งให้ใส่ตัว Apple ID นะครับ ลูกค้าก็ใส่ตัวรหัสผ่านเข้าไปเลย นะครับ ก็ตัวระบบครับก็จะอัปเดตแอปพลิเคชันให้เป็นตัวปัจจุบันนะครับ หลังจากนั้นที่เราอัปเดตไปแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่ตัว Google Chrome นะครับ แล้วก็ ทดลองเข้าในส่วนของตัวโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าในส่วนของตัวโปรแกรมการแสดงผลที่ผิดเพี้ยนไปจากเดิมนะครับ ลูกค้าก็สามารถที่จะแจ้งปัญหาเข้ามาให้กับทาง support ได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางทีมงานก็จะดูแลในส่วนตรงนี้ให้ ก็สำหรับการแนะนำอัปเดตเวอร์ชันตัวของ Google Chrome บน iPad นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ